ก่อนหน้านี้เราคงจะเห็นพยาบาลที่ชื่อว่าน้องแป้ง
อืม
นะในเพจหนึ่งสมาคมนิยมพยาบาลแห่งประเทศไทย แล้วก็มีภาพของพยาบาลที่ชื่อว่าคุณแป้งเนี่ยนะฮะ
อืม
พร้อมกับ
อ๋อหน้าตาน่ารัก
ชุดพยาบาล ที่เหมือนกับกระโปรงอาจจะดูสั้นหน่อยเสื้ออาจจะดูรัดหน่อยเนี่ยนะฮะแล้วก็มีแคปชั่นประมาณว่า
เออเออ
ทหารห้ามจีบพยาบาล นี่นะฮะเพราะทหาร ไม่ให้เราบรรจุข้าราชการ
อืม
ปรากฏว่าน้องคนนี้ที่สุดแล้วก็ลาออกจากการเป็นพยาบาล
อ้าว
แต่เรื่องราวมันไม่จบแค่นั้นเพราะว่าคือการให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องแป้งเขาก็ยอมรับว่าชุดพยาบาลที่เขาใส่หรือว่า ท่าทางอาจจะดูไม่เหมาะสมแต่พยาบาลคนอื่นๆก็ใส่กระโปรงสั้นประมาณนี้เหมือนกันนะฮะแต่เรื่องมันก็คือว่า
อืม
เธอโพสต์ลงในภาพนี้เนี่ยเธอโพสต์ลงในเพจของเธอเอง
อืม
นะฮะ เขาบอกว่า ภาพหญิงสาวในชุดพยาบาลเป็นภาพของเธอจริงน้องแป้งยอมรับ โดยโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวที่ชื่อว่าแป้งซีขีดยานินเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมพร้อมกับใส่แคปชั่นว่าที่โสดไม่ใช่ว่ายังเจ็บแต่เก็บไว้รอคนที่เห็นค่า
อืม
ในเพจเธอเอง
อืมอืม
นะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยหลังจากที่โพสต์ลงไปแล้วได้มีเพจสมาคมคนรักพยาบาลแห่งประเทศไทยเอาภาพนี้ไปลงโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตแล้วไปใส่แคปชั่นใหม่ว่าทหารห้ามจีบพยาบาล จนกระทั่งมันกลายเป็น ข้อความและภาพที่ฮือฮาอยู่ในโลกโซเชียล
เหมือนกับเธอโพสต์เอง
เหมือนกับเธอโพสต์เอง
แคปชั่นเนี่ยเธอไม่ได้คิดขึ้นมาเอง
หนึ่งแคปชั่นเธอไม่ได้คิดขึ้นมาเองสองภาพลงใน Facebook ของตัวเธอเอง
เออ
แต่ว่าเพจของสมาคมคนรักพยาบาลแห่งประเทศไทยเอาภาพนี้เนี่ย
ไปใช้
ไปใช้แล้วก็ขึ้นแคปชั่นใหม่
เออ อืม
แต่เสร็จแล้วคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์คือตัวของเธอ ที่สุดแล้วเธอลาออกแล้วนะฮะยื่นใบลาออกจากโรงพยาบาลต้นสังกัดแล้วนะครับทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ขอนแก่นแต่พื้นเพเธอเป็นชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับขอลาออกด้วยความเต็มใจนี่นะครับ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยตอนหลัง เพจของสมาคมคนรักพยาบาลแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าทางเพจขอแถลงข่าวว่า ไม่ได้มีเจตนาทำความเสียหายให้กับเจ้าของรูปที่เอามาลงเพจเพียงแต่จะสร้างความน่ารักสดใสของพยาบาลที่มีความน่ารักและเก่ง ซึ่งก็มีอีกมากมายที่ส่งรูปมาและถ้าบุคคลใดไม่ต้องการให้โพสต์ก็สามารถ inbox ให้ลบได้ ส่วนการที่พยาบาลลาออกก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้เป็นพยาบาลวิชาชีพพยาบาลยังติดตัวไปตลอดชีวิตโปรดทำความเข้าใจถ้าทางเพจทำความเดือดร้อนให้กับบุคคลใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยฝากถึงคนที่ไม่ชอบเพจนี้ก็ไม่ต้องติดตาม คือถ้าเพจพูดแบบนี้ก็ไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบ
คุณจะบอกได้ยังไงว่าถ้าบุคคลใดไม่ต้องการให้โพสต์ก็สามารถ inbox ได้ ความหมายมันควรจะเป็นว่าถ้าคุณจะไปเอาภาพของใครมาใช้คุณควรจะ inbox ขอเขาก่อน
ใช่
ใช่ไหมฮะสมมุติ
เออ
เขาเอาเพจเอารูปของคุณกนกใส่ผ้าขาวม้ามาลงในเพจนี้
อืม เออ
พอลงไปแล้วเนี่ยคุณกนกมาเห็นค่อยไป
เออ
inbox บอกเขาว่าเอ้ยผมให้ลงนะแต่ภาพมันเผยแพร่ไปแล้วไง
เออ นั่นน่ะสิฮะ
ใช่ไหม
แล้วไปเติมแคปชั่นอะไรอ่ะ
แล้วไปเติมใช่
คือเหมือนกับมายัดปากผมอ่ะว่าผมเป็นคนพูด
ใช่
เพจพูดอย่างนี้ไม่ได้
โอ้โห
นะฮะเพจอะไรนะสมาคมคนรักพยาบาลเนี่ยนะฮะ
แห่งประเทศไทยด้วย
ต้องปิดไป
ใช่
ต้องปิดไปนะฮะ ไม่ได้ ทำอย่างนี้น่าเกลียด แล้วมาชี้แจงเหมือนกับไม่ยอมรับผิดชอบ มาชี้แจงเหมือนกับ น้องเขาอะไรอ่ะลาออกไปเอง
เราไปเอง
แล้วก็ไม่ใช่ว่าน้องเขาจะไม่ได้เป็นพยาบาลเดี๋ยวไปเป็นที่อื่นไม่ต้องไปสู่รู้
<laughs> ไม่ต้องสู่รู้
โอ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ครับโดยมารยาทแล้วคุณจะเอาภาพใครมาลงคุณ inbox ขอเขาว่า
อืม
น้องแป้งภาพน้องสวยน่ารักดีนะมันแสดงถึงความสดใสของความเป็นพยาบาลขอทางเพจเอามาลงหน่อยได้ไหม
ใช่
พร้อมกับแคปชั่นอันนี้นะน้องยินดีไหมไม่ใช่ลงไปแล้วแล้วถ้าเกิดใครไม่พอใจค่อยมา inbox บอกคุณแต่ภาพมันเผยแพร่ไปแล้วไงฮะ
แล้วคุณไปเอาแคปชั่นไปคิดขึ้นเองนี้ไม่ได้
ใช่
นะฮะขอเรียกร้องให้เพจเนี่ยต้องปิดไป คุณต้องปิดไปเลยนะฮะ ต้องแสดงออกเพราะคุณทำให้มีผลกระทบต่อคนคนหนึ่งโดยที่เขาอยู่เฉยๆ
เออ
ไปเอารูปเข้ามาใช้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็ไปเติมความหมายอย่างอื่นเหมือนกับเขาเป็นคนพูดเองไม่ได้
ใช่ใช่ ถ้าคนจะวิพากษ์วิจารณ์น้องแป้งว่าแต่งกายไม่เหมาะสมมันก็ควรจะเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นในเพจของน้องเขาเอง
ใช่
ใช่ไหมฮะ
แต่น้องเขาก็ลาออกไปแล้ว
ลาออกแล้ว
นะแล้วเขาก็บอกด้วยนะคะน้องแป้งเนี่ยบอกว่ากระแสดราม่าในเรื่องของการแต่งกายที่ดูไม่เหมาะสมก็น้อมรับจะนำไปปรับปรุงขอโทษทุกคนด้วยที่อาจจะทำให้ไม่สบายใจ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาลก็ขอให้เธอลบชุด ภาพนะที่ใส่ชุดพยาบาลที่อาจจะออกวาบวิวหน่อยนะคะก็ยินดีทำตามอันนี้ก็เป็นเรื่องของโรงพยาบาลกับนางพยาบาลในสังกัดอันนี้ก็ว่าไปนะส่วนเรื่องของ เพจสมาคมคนรักพยาบาลแห่งประเทศไทยอันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งเอาภาพคนอื่นมาใช้โดยไม่ได้ขออนุญาตก่อน
คนมันใช้โซเชียลเนี่ยนะ มัน ไม่มีวุฒิภาวะนะ
ใช่
มันใช้โซเชียลมันเล่น Facebook เล่นอะไรกันจนแบบโอ้โห ยำกันเละเทะไปหมด
ความจริงวันนี้ผอ.โรงพยาบาลเนี่ย จะเรียกคุณแป้งนี่นะฮะ มาตักเตือนเรื่องการแต่งกายอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาที่เรื่องการแต่งกายไม่เหมาะสมจะลงในเพจของเขาก็ว่าไปนะฮะ
ใช่
แต่ที่สุดแล้วเขาก็ลาออกแล้วนะ